ครับวันนี้ผมกลุ่มมินิโปรเจกต์ A1 นะฮะจะมา present มินิโปรเจกต์ที่ชื่อว่า เครื่องเกมคิดเลขทุบเลขนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นโมเดลให้ทดลองแล้วนะครับผม วันนี้จะมา present การทำงานของมันนะว่าเครื่องนี้ทำงานยังไงนะฮะ อันนี้จากเริ่มต้นแรกเลยนี้คือหน้าตาโมเดลเราเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้คือเสร็จสิ้นแล้วนะเราจะมาทดสอบการใช้งานเลย สมมุติว่าอันนี้คือเนี่ย ถึงมือผู้ใช้งานแล้วนะครับผมอันนี้ผมเสียบไฟเลยปุ๊บ นะฮะหน้าแรกที่จะปรากฏก็คือเป็นรูปหน้าจอให้เลือกเป็นเมนูครับผมอันนี้คือหน้าแรกของโปรแกรมเลยนะฮะที่หน้าแสดงที่หน้าจอ LCD เราสามารถปรับ ตรงนี้ก็คือตัวต้านทานแบบปรับค่าได้ครับผมสามารถปรับ เขาเรียกว่าไงอะ สามารถปรับให้ตัวอักษรเนี่ยมันเข้ม เข้มมากเข้มน้อยเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับ แล้วก็จะมีการเลือกใช้ฟังก์ชันก็คือปุ่มที่1เนี่ยสามารถกดแล้วเป็นปุ่ม setting นะครับปุ่มที่2คือปุ่ม start ต่อไปเนี่ยเราจะมาดูที่ปุ่ม setting ก่อนนะครับผมสมมติผมกดที่เลข1ฮะ ก็จะกลายเป็นปุ่มก็จะกลายมาเป็นหน้านี้ครับผมตัว time down นี่คือ เวลาที่จะใช้นับถอยหลังนะครับผมในการคิดเลขครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้จะให้ช้าหรือเร็ว เราเลือกได้ตามใจชอบนะครับผม ซึ่งเวลาสูงสุดที่สามารถนับได้ก็คือ 60 วินะครับผม เวลาต่ำสุดก็ 0 วินาทีนะครับผมสมมติว่าผมเลือกสักประมาณ สัก 50 วิกว่าๆแล้วกันนะครับ ผมว่ากดปุ่ม 2 ก็จะกลายเป็นให้มัน down ลงมานะก็จะนับถอยหลังมานะฮะนี่เรากดปุ่ม 2 ก็เป็นปุ่ม down นะฮะอย่างเช่นว่าผม อยากจะเพิ่มตัวเลขครับผมก็กดปุ่ม1นะมันก็จะเริ่มนับตัวเลขไปเรื่อยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดจะกลับไปหน้าหลักก็ กดที่เลข0นะฮะ แล้วก็จะเข้าไปที่หน้าหลักของเราทีนี้หน้าหลักของเราก็จะโชว์ตัว time down เนี่ยนะผมที่ 57 ที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ต่อไปเราจะมาเริ่มสตาร์ทเกมเลยนะครับผม ให้กดปุ่ม 2 ครับผมเป็นปุ่มสตาร์ทนะผมกดแล้วก็จะมีนับถอยหลัง 3 วินาที นะนี่ตัวเลขนี่ก็จะ random ขึ้นมาถ้าผมให้เราเลือกกด ถ้าเกิดว่าเรากดคำตอบไม่ถูกตัวเลขที่ random ก็จะ ไม่ไปไหนนะครับผมอย่างเช่นว่า1 1คูณ1ลบ1นะจะได้เท่ากับ0แล้วผมกดเลข0ปุ๊บ นะคะแนนก็จะถูกบันทึกไปนะครับผมตอนนี้ค่า random ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปนะผมเห็นไหมครับว่าเวลานี้ก็จะเดินถอยหลังไปเรื่อยนะครับอย่างเช่นว่าผมกดเลขผิดปุ๊บ ตัวเลขก็จะไม่บวกนะครับผมก็คือคะแนนก็จะไม่เพิ่ม จนกว่าเราจะกดตัวเลขมันถูกต้องนะครับ8บวก5เท่ากับ13หาร9ได้1กว่าๆนะครับอันนี้ก็ได้คำตอบ1พอยก็จะบวกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น7หาร2ได้น่าจะได้0กว่านะใช่ไหมโอ้เวลาหมดนะผม เมื่อเวลาหมดก็จะแสดง เป็น point ออกมาพร้อมกับแสดงคำว่า game over นะครับผม เนี่ยนะครับผมอันนี้คือ การทำงานของมินิโปรเจกต์ ที่มีชื่อว่าเกมคิดเลขทุบเลขของกลุ่ม A1 นะครับผมก็ผมขอจบการรายงานนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ